ตอนนี้ เราได้ลองเสียบปลั๊กแล้วนะครับ อันนี้กล่องเดิมลูกค้าครับ อันนี้กล่องเทสของผม นะครับ ใส่ขั้วแบตก่อน
ใส่ขั้วแบต
อ่ะใส่ขั้วแบตเลยครับ เปิดสวิตช์ออนนะครับ เปิดไฟหรี่ก่อนนะ ไฟหรี่ติดไหม
ติด
ไฟหรี่ ไฟหรี่ติดนะครับ ตอนนี้เรามาดูไฟหน้า ไฟหน้าติดไหม
ติดติด ติดแล้ว
เนี่ย ติดนะครับ ไฟหน้าติดครับ โอเค ก็ ประมาณนี้ครับ แต่พวกหน้าปัดอ่ะ มันจะต้องโปรแกรมนะครับ จะขึ้นกุญแจขึ้นเครื่องเลยนะ มันต้องโปรแกรมเพื่อให้รู้จักกับตัวกล่อง ECU ของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ผมก็ลองเทสให้ลูกค้าแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ได้เสียอะไร อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้ครับ